มันน่าจะเกิดจากอย่างอื่นมากกว่านะครับเพราะถ้าใบพัดเรือโดนเนี่ยแผลมันจะไม่ใช่อย่างนั้นอย่างที่คุณไทยหรือทุกๆคนเนี่ยมาให้สัมภาษณ์นะครับผมคิดว่าแผลตรงนั้นนะครับน่าจะเกิดจากฟินตัวล่าง นะครับซึ่งอยู่ใต้ใบพัดไปอีกแตงโมเนี่ยรู้จักกับผมแล้วก็เคยมาบ้านเคยไปกินข้าวกับลูกๆผมนะครับเป็นเหตุที่เมื่อคืนเนี่ยผมนอนไม่หลับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยหลังจากออกรายการโหนกระแสนะครับมีพี่ๆนักข่าวเนี่ยโทรมากันเยอะนะครับแล้วพอดีผมกลับบ้านไปอ่ะค่อนข้างจะค่ำแล้วไปเจออยู่สิ่งหนึ่งนะครับทำให้ผมนอนไม่หลับเลยพูดตรงๆนะครับเมื่อคืนเนี่ยผมนอนตีห้าตื่นมาเลยเจ็ดโมงเช้านะครับก็คิดวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยว่าเราควรจะต้องมาดูเรือแล้วผมก็เกิดเอะนะครับแล้วก็สงสัยขึ้นมาอยู่อย่างหนึ่งซึ่งมันต้องมาดูกับตาให้ได้นะครับ ผมว่านะครับเรื่องนี้นะครับผมฟันธงเลยว่าไอ้ใบพัดเรือนะครับที่ คาดว่ากันกันตั้งแต่แรกนะครับว่าจะโดนขาของน้องแตงโมมันไม่ใช่ ความคิดของผมนะครับผมคิดว่า แผลตรงนั้นนะครับน่าจะเกิดจากฟินตัวล่าง นะครับซึ่งอยู่ใต้ใบพัดไปอีกนะครับทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างทฤษฎีอย่างที่ผมคิดจริงๆไอ้ฟินตัวล่างซึ่งมันอยู่ใต้ใบพัดเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ข้างหลังเรือ นะครับน้ำหนักตัวเราเนี่ยจะชนะความเร็วเรือหรือเปล่าถ้าชนะความเร็วเรือก็มีโอกาสที่จะไปใต้ท้องได้แต่ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ค่ะประมาณ
นะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัวจะต้องออกจากเรือไป ผมว่ามันจะต้องออกจากเรือมันจะไม่ถูกดูดมาใต้ท้อง ถ้าใบพัดเนี่ยนะครับมันหมุนนะครับมันจะหมุนเอาดึงจากส่วนตรงข้างหน้าเรือเนี่ยมาท้ายเรือแต่ถ้าเราอยู่ตรงช่วงท้ายเรืออยู่แล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้คนเนี่ยน่าจะ ต้องออกห่างจากเรือมันคงจะไม่เข้ามาใต้ท้องนะอันนี้เดี๋ยวต้องไปถามนักวิทยาศาสตร์อีกทีนะครับ
ประเด็นนี้เองใช่ไหมคะที่ทำให้นอนไม่หลับแล้วก็ถึงต้องมาดู
ใช่แล้วครับนอนไม่หลับต้องมาดูว่าต้องขอให้เห็นแก่ตาว่ามันเป็นไปได้ไหมเพราะว่าแผลเนี่ยผมดูภาพแล้วนะครับ ภาพเนี่ยมันก็คือค่อนข้างที่จะแบบ มันเส้นตรงแล้วมันก็ใหญ่ นะครับแล้วก็เขาถามว่าจะมีมีดฟันบนเรือผมว่าเป็นไปไม่ได้ประเด็นนี้นะครับแต่ว่าจะโดนส่วนไหนเท่านั้นเองนะครับแล้วพอไปดูเนี่ยดูในนี้เอ่อดูในเรือจริงนะครับมีความเป็นไปได้สูงที่จะไปโดนฟินตัวล่างมากกว่าใบพัด นะครับและถ้ามันเป็นฟินตัวล่างจริงๆเราต้องมาหาคำตอบกันแล้วเจ้าที่ตำรวจต้องมาหาคำตอบแล้วผมไม่ทราบว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้เอาฟินตัวเนี้ยนะครับไปเอ่อตรวจ ดี เอ็น เอ หรือยังนะครับได้มีการไปตรวจหรือยังเพราะว่าเอาไปลงไปหลายๆรอบผมก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะหายนะครับสมมุติว่า เป็นอย่างที่ผมพูดจริงนะครับโดนฟินตัวล่างจริง มีโอกาสจะตกจากจุดไหนได้บ้างดีกว่า นะครับเพราะถ้าเป็นข้างหลังเป็นไปได้ไหมอ่ะเป็นไปได้ไหมเรือเคลื่อนตัวอยู่นะครับแล้วไม่มีแรงดูดเพราะตกจากข้างหลังตัวจะออกห่างหรือเปล่าอย่างที่ผมคิดนะครับสิ่งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าผมดูจากแผลถ้าเกิดว่ามันตัดเส้นเลือดใหญ่ นะครับมันก็จะทำให้คุณโมเนี่ยหมดสติได้นะ นะครับเพราะเสียเลือดเยอะขึ้นมานะครับบุคคลสุดท้ายนะครับที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ได้มีการไปให้สัมภาษณ์ออกสื่อต่างๆนานาเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยก็คงจะทราบดีแล้วแล้วคงจะไปให้การแล้วด้วยนะครับเจ้าที่คงจะรวบรวมพยานหลักฐานไปแล้วแหละผมยังไม่ฟันธงว่าเจ้าที่จะเรียกหรือเปล่านะครับแต่ความเป็นไปได้ถ้าที่พี่นักข่าวถามผมเนี่ยว่าใครมีโอกาสเป็นคนที่สามมากที่สุดผมก็ยังคิดว่าต้องเป็นคุณแซน นะครับแต่ผมไม่ได้ไปบอกว่าเขาผิดแล้วนะ นะครับมีความเป็นไปได้ที่จะถูกแจ้งข้อหา ครับผม
ประมาทโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจพี่
ประมาทคือการไม่ตั้งใจอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการตั้งใจเนี่ยมันอาจเป็นการฆาตกรรม นะครับผมยืนยันว่าผมไม่ได้เป็นทนายให้กับจำเลยใครสักคนเลยนะครับแต่ว่าที่ผมมาวันนี้เนี่ยเพราะผมเห็นกับน้องแตงโมนะครับอย่างแรกคือน้องแตงโมเนี่ย รู้จักกับผมแล้วก็เคยมาบ้านเคยไปกินข้าวกับลูกๆผมนะครับเป็นเหตุที่เมื่อคืนเนี่ยผมนอนไม่หลับ
ใบพัดเมื่อวานที่จมไปหลุดไปเนี่ยคาดว่าห่างจากโป๊ะประมาณเท่าไหร่อะ
เอ่อถ้าคิดว่าจากริมตลิ่งจากจากฝั่งเนี้ยนะฮะน่าจะอยู่ประมาณไม่น่าจะเกินแปดเมตรนะฮะไม่น่าจะเกินแปดเมตร
แล้วกระแสน้ำมันจะพัดไปได้ไกลไหมคะ
ไม่ไม่ฮะเพราะหนักมากน้ำหนักประมาณสักสิบกิโลได้ฮะใบพัด ครับ ก็ไม่ได้
อันนี้เป็นเป็นเป็นความผิดพลาดทางเทคนิค
ก็จริงๆก็ไม่ได้เจตนาหรอกครับเพราะมันเหมือนกันคือถ้าถ้าคนชำนาญนะเขาจะดูออกแต่วันนี้หลายคนช่วยกันประกอบเมื่อวานนะที่ตามเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังกันเนาะ ผมก็มีได้รับโทรศัพท์ตลอดว่าเอาเลยงานงานเข้าอีกแล้วใบพัดหลุดโอ้โห ก็เลยบอกว่า ก็เดี๋ยวว่ากัน เจอฮะเจอรับประกันว่าเจอแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ
แต่ไม่ได้มีเจตนาที่ตั้งใจจะใส่ผิดด้าน
มันเป็นอุบัติเหตุครับเมื่อวานเนี้ยครับ
คนที่ใส่เมื่อวานนี้ใครบ้างพี่ที่ร่วมกันใส่ตรง
เอ่อก็จะมีพี่ชายฮะพี่อู๊ดนะฮะพัทยามอเตอร์สปอร์ตที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้าน จี พี เอส ที่มามาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ นะฮะก็ มีประสบการณ์ทางด้านเรือสูงพอสมควรครับแล้วก็ ก็มีเห็นว่ามีตำรวจเข้าไปช่วยด้วยคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ทีมงานของของ เอ็น บี ซี ก็สลับกันไปสลับกันมาเพราะถูกเรียกตัวไปสอบปากคำพอดีเมื่อวาน
เรื่องของเวลาเพราะพี่ต้องประกอบทั้งชุดเกียร์ชุดระบายความร้อนชุดของเฟืองท้ายทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยทำให้มันก็เลยทำให้เกิดการผิดพลาดในการใส่
ทุกคนก็พยายามหาอยู่ทางที่นี่ก็พยายามจะช่วย ส่งเสริมทุกอย่าง
อันอันนี้พี่ทำให้ดูหน่อย ตรงไหนนะใส่ยังไงนะคะ อ๋อแค่นั้นมันก็เป็นล็อกของมันนะเนาะ
นะ มันใส่ได้ทั้งสองด้าน
อืม แต่เมื่อวานคือใส่สับสลับด้านมันก็เลยหลุด
ใช่ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้